เฮ้ยแล้วกูนั่งกูนั่งในอ่างเลยเหรอ
คือเราไม่เคยมีแขกรับเชิญอ่ะพี่โอ๊ต
ปกติหนูนั่งกันสองคนแบบในตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ พี่เอาลองก่อนเลยได้ไหมคะ
พี่ลงไอ้เหี้ยเลื่อนเลื่อนด้วยไอ้เหี้ยพี่ลงคนเดียวก็เต็มแล้วนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเรานั่ง
ขอโทษนะพี่เอาขอโทษนะ
เรานั่งกันสามคน
เราสัมภาษณ์กันหนีได้เหรอ ใคร
มันแน่นอยู่
มันควรจะต้องมีคนหนึ่งออกเดี๋ยวพี่ออกไปเอง
ไม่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 พี่ไม่ออกมารีมงอกมือเดี๋ยวลองดูดิพี่ลองเถิบหน่อยไหม
ครับพี่เถอะไปครับเออนี่ข้างหลังนะข้างหลังข้างหลังมาข้างหลังมา
อย่างนี้ไหม อย่างนี้ไหม
นี่ไหมไม่ได้เหรอ
อย่างนี้ไหม
อุ้ยถ้าหนูนั่งข้างบนเหมือนกันใช่เลย แม่ง flashback เลยอะภาพ flashback เลย
สองคนไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคำถามคือในระหว่างที่กล้องมึงถ่ายไปด้วยเนี่ยทำไมมึงไม่จัดก่อนกูว่ารายการกูเละเทะแล้วนะ นี่เละเทะกว่ากูอีกอะ
ลองยืดขามาได้นะคะก่ายตรงนี้ก็ยังได้ค่ะไม่
เฮ้ยอันนี้บังหน้าพี่ปะเนี่ยเดี๋ยวพี่ไม่ได้ออกทีวีนะแม่พี่แม่แม่พี่ดูนะเฮ้ยพี่อยากเป็นดารานะเดี๋ยวแม่ไม่เชื่อนะว่ามาทำงานแล้วชื่อรายการอะไรฮะเนี่ย
ว่ามาดิ
ว่ามาดิว่ามาดิโอ
ว่ามา
พี่โอ๊ตรายการติดต่อไปอ่ะ
เค
ไอ้อะเออเหรอเออ
ไม่รู้เหรอรายการชื่ออะไรอ่ะ
ก็คือทุกวันนี้พี่ไม่เป็นรายการไหนเลยแต่ถ้าเพื่อนติดต่อมาว่าเอ้ยกูมีรายการนะมาให้กูหน่อยโอเคตอนนี้คือ connection เท่านั้นเองเพราะรายการอื่นไม่มี connection พี่ไม่ไปอยู่แล้วพี่เสียเวลาเดี๋ยวก่อนรายการเนี้ยเคยมีแขกรับเชิญปะ
พี่โอคือคนแรก
ไม่เคยพี่โอ๊ตคือคนแรก
ถ้าวันหลังแขกรับเชิญมานะนั่งตรงอื่น พี่แนะนำเลยนะ
มันเป็นคอนเซปต์
เออเป็นคอนเซ็ปต์
อะไรที่เราคุยกันในอ่างมันคือที่ปลอดภัย
เอาจริงไหมตอนที่พี่ลงไปในอ่างพี่ไม่เคยรู้สึกปลอดภัยเลย เพราะพี่รู้สึกโดนโดนลุกล้ำตลอดเวลา
วันนี้นะคะ
เดี๋ยวก่อนชื่อรายการอะไรดีนะ
ว่ามาดิวิ
ว่ามาดิ
เออว่ามาดิ
ว่ามาดิเชิญพี่มาเพราะอยากจะคุยอะไรกับพี่ครับ
คำถาม เพราะอยากจะพูดถึงเรื่องการลงอ่างค่ะ
โอ้ยนี่ครั้งแรกเลยนะพี่ไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะ
จริงเหรอ
พี่โอเคพี่อาจจะมีพูดเล่นๆบ้างแต่ถ้าอยากรู้แบบลึกซึ้งอ่ะถามได้ถือว่าเป็นวิทยาทาน
เขาอยากเห็นมุมมองความคิดเห็นของพี่เรื่องนี้ด้วยไง
อาบอบนวดเนี่ย เหมือนผีรู้ว่ามีอยู่จริงแต่แกล้งทำเป็นไม่เห็นกันคำว่าอาบอบนวดคืออะไรหลายคนคิดว่าอาบอบตัว นวดกลับบ้าน
สปา
ไม่มีค่ะอาบนวดคือเข้าไปก็คือบึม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 ค่ะ
แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนหรือเปล่าที่ว่าแบบเข้าไปแล้วแบบ
อืมจะเข้าไปทำไมไม่เข้าไปทำไม
อาบอบนวด คือเพื่อมีแต่เราคือ entertain เฉยๆ
เอาเป็นที่อโคจรเอางี้พี่พี่ขอขอเป็นที่อโคจร
อ่าอ่าอ่า
cocktail lounge ก็คือเล้าที่เราพูดกันเล้านี่คือเป็นร้านที่มีดนตรีแล้วก็จะมีน้องๆมานั่งคุยกับเรา
คอย entertain อ๋อโอเค
ชงเหล้าบางร้านก็ดื่มละสี่สิบห้านาทีห้าสิบนาทีหรือชั่วโมงนึงแล้วแต่ดื่มหนึ่งหมายถึงว่าหนึ่ง drink เนี่ยคือค่าจ้างของเขาก็คือสี่สิบห้านาทีอะ
อ่าอ่าอ่า
นับว่าหนึ่ง drink
ก็เขาอาจจะอยู่กับเราทั้งคืนทั้งคืนได้ไปแปด drink อะไรอย่างงี้
ไม่ไม่ไม่ทั้งคืนต้องเหมาอย่างเช่นอาจจะแบบสมมติว่าพี่บอกเฮ้ยวันนี้พี่เหมาเลยพี่เปิดให้เลยสามสิบดื่มนั่งกับพี่ทั้งคืนเลยก็คูณไปดื่มเท่าไหร่
อ๋อ เหมา แล้วแค่ดื่มอย่างเดียวใช่ไหม
แล้วแต่ร้านว่าบางร้านมันไปได้ถึงไหนคือบางร้านโอเคอาจจะแตะเนื้อต้องตัว กอดจูบอะไรก็แต่ว่ามันไม่มีไม่มีเรื่องเพศมันจะไปแบบสมาแคมแคบโดกันอย่างเงี้ยไม่ได้ต่อให้เป็นห้องวีก็ไม่ได้
อ่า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  ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อโอเค
มันจบแค่ตรงนั้นอันนี้คือเล้า
โอเค
แล้วเขามีแบบเดียวต่อไหม
คือดิวต่อมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างลูกค้ากับเด็กที่มันอาจจะถูกใจกันแต่อย่างนี้พี่เป็นคนไม่เที่ยวเล้าพี่ไม่ชอบเพราะว่ามันไม่จบเราเป็นคนแบบว่าเวลาเราไปอ่ะแล้วเวลาเจอผู้หญิงสวยๆมากอ่ะบางทีเราแบบโอ้ยน้องน่ารักอ่ะแล้วน้องแล้วน้องเขาดูแลเราดีๆเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเฮียจริงๆน้องเขามีใจให้เราไว้เฮียสักพักหนึ่งพอจะจบเนี้ยจะจบจะจบคืนละแม่งก็บอกว่าพี่รอแป๊บนึงนะหนูเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนพี่ก็ไม่เคยเจอหน้าแม่งเลยถ้าน้องแม่งบอกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงพี่หนูขอไปเก็บของเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนมึงไม่มีทางได้เจอแม่งอีกคือมันเป็นกฎของทางร้านคือห้ามกลับกับลูกค้าโอเคถ้าจะไปมีนอกรอบอันนั้นคืออีกเรื่องหนึ่งอันเนี้ยเล้ามันจะเป็นประมาณนี้คือพี่เป็นคนทำงานกลางคืนถูกไหมก็จะเจอน้องๆที่ทำงานเล้าเงี้ยบ่อยคือพี่ชอบคุยกับคนอาชีพแบบนี้เว้ยอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงทำส่วนใหญ่น้องๆที่ทำเล้าเนี่ยแม่งทำเป็นไตรมาสอะสมมุติว่าหนูอยากได้
อ๋อ อ่าอ่า มันรู้
อยากได้เงินก้อนหนึ่ง
ค่าเทอม
อ่า
เขาก็จะแบบ หนูขอมาสามเดือนอ่ะได้ปุ๊บเลิกกรณีนี้ก็มีเยอะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นคนเลี้ยงเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัว
เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวแต่ว่าบางคนพอทำแล้วเนี่ยพอชีวิตเรามันเข้ามาเทาแล้วแม่งกลับไปข่าวลำบากเพราะมันจะรู้สึกว่าเราได้เงินมาง่ายจากเดือนนึงแม่งเป็นแสนอะ แล้วก็จะมีคาราโอเกะคาราโอเกะเนี่ยอันนี้หลายคนอาจจะไม่รู้
เอออันนี้ไม่รู้เลย
ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาเรียกว่าคาราโอเกะสาย dark โหนี่
เหมือนที่เกาหลีเขาชอบมีกันไหมที่เหมือนแบบว่าแบบมี วี ไอ พี แล้วก็เหมือนนั่งคาราโอเกะแล้วก็มีมีเหมือนแบบมีคนมาอะไรประมาณนั้นป่ะ
ประมาณนั้นประมาณนั้นถ้าถ้าเป็นถ้าถ้าเป็นทางพี่นะทางพี่ก็เรียกคาราโอเกะสาย
อ่า
dark จะเป็นร้านคาราโอเกะที่มีไฟสีๆแล้วมีเด็กนั่งอยู่หน้าร้าน
อ่าเคยเห็นอ่ะ
ถ้ามีเด็กนั่งหน้าร้านเนี่ยอันเนี้ยสาย dark อารมณ์จะเหมือนเราแต่โหดกว่ามันแบบมันเป็นห้องวีหมดอ่ะมันก็แบบ
มันเป็นห้องปิดเหรอคะเหมือนเป็นห้องห้องปิดอ๋อ
เป็นห้องปิดมันแล้วเด็กมันก็จะมีความถึงเนื้อถึงตัวรุนแรงกว่าจะ
แต่ก็ไม่ถึงอาบอบนวด
ก็อยู่ที่ร้านบางร้านก็ไม่แน่ถ้าในมุมพี่อ่ะพี่เคยไปเหมือนกันไปกับพวกเพื่อนๆแบบลากไปอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแม่งฟันเราเยอะหมายถึงว่าเราจะโดนหลอกเยอะลูกอมในจานละร้อยผลไม้รวมจานละสองร้อย
ทำไมมันขนาดนั้นนะ
สับปะรดสามชิ้นแล้วก็แสบลิ้นด้วยเหี้ย มันจะชงเหล้าให้เราแบบบางกับผมพี่ตอนนี้อีกอะ แล้วคือโซดาคือหนักคือมันจะทำไงก็ได้ให้ run mixer ได้เยอะที่สุดอะแล้วก็จะมีแบบเด็กแม่งชอบมีเด็กแบบอ่ะสมมติพี่เรียกหนูพี่ก็จะอยู่กับหนูว่ากันไปแต่อยู่ดีๆมันชอบมีเด็กเดินเข้ามามันนวดๆพี่โหมาวันนี้มาอีกแล้วนะเนี่ยหนูไม่เจอนานเลยแล้วก็เดินออกไปเนี่ยแม่ง run ดื่มกูแล้วคือมันเป็นอย่างนั้นก็ต้องระวังอันนี้คือคาราโอเกะสาย dark ก็จะอีกแบบหนึ่งอ่าแล้วก็มีนวดอ่ะนวดกระปูนกปนกปเนี่ยจะรู้กันนวดกระปูคือประหนึ่งว่าเป็นร้านนวดต้องบอกก่อนนะชาวเน็ตสมัยก่อนกับสมัยนี้นวดกระปูไม่เหมือนกันนวดกระปูเนี่ยมันมาจากนวดกระใสนวดกระใสนี่คือเป็นศาสตร์โบราณที่เป็นแบบคุณป้าเขาเลยอย่างเงี้ยนวด
คุณป้านวดให้เหรอ
นวดไอ้นั่นให้ผู้ชายอ่ะมันเป็นแบบเทคนิคเลยจริงๆอันนี้มันเป็นแบบเรื่อง
หน้าเออกันทั้งคู่เลย
เพราะว่ามันเหมือนเหมือนเวลานวดเท้าป่ะคือเหมือนเส้นเลือดเยอะอะไร
อ่าเส้นประสาทผู้ชายมันอยู่ตรงนั้นเยอะแต่คนมัน adapt มาเป็นค้าบริการจากที่มันนวดกระใสอ่ะมันไม่ก็ไม่กระใสเลยมันก็กระเสียวเลยก็กะไปแบบ เขาเรียกว่านวดแผนซ้อนแผนไม่ใช่นวดแผนโบราณนวดแผนซ้อนแผนอ่ะก็แล้วแต่บางร้านก็นวดก่อนบางร้านก็ไม่ก็ใส่เลยก็มี
แพงไหมแพงไหมอยากรู้
แล้วแต่
แล้วแต่คนหรือว่าแล้วแต่อ่า
แล้วแต่หน้าตาแล้วแต่เกรดร้าน
หมื่นเป็นแสน
แสนไม่ถึงแสนไม่ถึงคืออย่างนี้มันมันแยกกันนะเดี๋ยวนี้มันเยอะถึงที่บอกมันเป็นร้านนวดผมที่มันเป็นพริตตี้เลยคือเราเดินเข้าไปเนี่ยเรารู้เลยว่าไอ้เหี้ยอันนี้คือ
คือสวยเลย
กูทิมได้หมดเลยเนี่ยกูทิมได้หมดเลยกับบางร้านอ่ะแต่งตัวเป็นคนนวดร้านนวดแบบที่
เหมือนนวดผ้านวดอะไรอะอ่าอ่าอ่า
มัดชุดแบบ ถึงเวลาเขานวดเฉียวให้เรามีอารมณ์อ่ะเข้าใจไหม
อ่าอ่าอ่า
เพื่อจะชอลิ้วเฮียงเราใช่ไหมพอชอลิ้วเฮียงเนี่ยพอชอปุ๊บเนี่ยเขาก็จะได้เงินเพิ่มไงคือต้องเข้าใจก่อนว่าอันนี้พี่ก็เคยคุยกับน้องที่เขานวดเลยเขาบอกว่าพี่ค่านวดอย่างเดียวบางทีมันไม่พอหรอกร้านก็จะหักถึงตัวเขาก็ไม่เท่าไหร่เขาก็รู้สึกว่าไอการชอลิ้วเฮียงเนี่ยการชอเนี่ยวันนี้เขาได้ทิปพันหนึ่งก็คุ้มไงมันก็ไม่ได้ไม่ได้ร่วมไม่ได้ร่วมเพศอ่ะมันก็แค่แบบเข้าใจไหม
อืมอืมอืม เฉยเฉยอืม
ก็จบซึ่งแม่งมีแฝงอยู่ทุกที่ไอ้เหี้ยเอาจริงๆต่อให้ต่อให้บอกว่าร้านดีแค่ไหนร้านมีกฎข้อห้ามแค่ไหนอ่ะ
แล้วแล้ว แล้วอย่างนี้คือเรียกกลับบ้านก็ไม่ได้คือมันเดี่ยว
ไม่ได้จบ
หมายถึงร้านนวดทั่วไปก็
จบ
จบตรงนั้น
มี เหรอ
อาจจะ
เพราะเคยได้ยินเหมือนกันเขาเล่าให้ฟังเหมือนกัน
แต่ถ้าให้พี่จิ้มเนี่ยให้พี่จิ้มเนี่ยพี่จิ้มได้หมดเลย <laughs> พี่จิ้มได้บางทีพี่เดินเข้าไปเนี่ยบางทีพี่ได้กลิ่นพี่รู้เลยว่า ไม่ใช่ละ อันอันนี้คือนวดนี่ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
อ่ะโอนนวดนะ
อาบนวดเลยนะ
ใช่ใช่
อืม
พอมาถึงอาบนวดมันก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งเลยอาบนวดนี่คือชาวเน็ตอย่ากระแดะว่าบ้านเราไม่มีมันเรื่องจริง
อืม โอ้โหเอย
อาบอบนวดมันคือที่ค้าบริการอ่ะก็เข้าไปก็เลือกเด็กอาบน้ำแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันอ่าหนูฉีดอะไรอ่ะหนูฉีดแอสตราใช่ไหมที่ซีโนฟาร์มได้นะเดี๋ยวเราเดี๋ยวผสมสูตรกันนะ
ได้นะ
เดี๋ยวเราควายกันนะควายกันแล้วก็แยกย้ายอะไรเงี้ยอ่ะภูมิพี่ขึ้นแล้วพี่กลับบ้านสบาย
ไม่อยากรู้แบบอยากรู้ประสบการณ์โดยตรงของบิวแล้วแบบเคยเหมือนแบบ
อ่ะ
หรือเปล่าคือคืออยากรู้เหมือนแบบเริ่มจริงๆอายุไหนอะไรเงี้ย
บอกก่อนว่าครั้งแรกนะพี่อ่ะไปโดยที่ไม่รู้เพื่อนชวน
อืม แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพื่อนชวนไป
คือเพื่อน เราไม่รู้คือเราเด็กอ่ะมหาลัยซอยข้างปั๊มเด็ก เด็กที่มึงเรียนมหาลัยเดียวกูก็รู้ซอยข้างปั๊มจอดรถที่ปั๊มเดินดอกแดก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 เข้าไปเยี่ยสภาพแม่งคือแบบมันคือซ่องอ่ะ real ซ่องอ่ะ ไม่ใช่อาบอบนวดเลยอ่ะคือแบบ
เรียวซ่องเลย
real ซ่องอ่ะที่เราเห็นแบบในละครอย่างนั้นเลยอ่ะมันไม่ได้เลยเว้ยและครั้งแรกก็ไม่ได้ใช้บริการด้วยแต่อันนั้นคือครั้งแรกที่เข้าไป
อ๋อแบบไปเห็น
เห็นแบบ real ซ่องจริงๆเพราะมัน
อืม
มันบ่ได้อ่ะแต่ราคามิตรภาพนะ
<laughs>
ราคาแบบราคายิ้มนะ
ราคากันเอง
พันหนึ่งมีทอนอย่างเงี้ยราคาแบบมิตรภาพนะอ่ะแล้วถ้าไปครั้งแรกเลยเนี่ยก็ไปกับเพื่อนนี่แหละไปเพื่อนมหาลัยเนี่ยไป
<laughs>
ก็นั่งรถไปด้วยกันสภาพก็ไม่ได้ดีกว่าไอ้เหี้ยนั้นเลยนะแต่ดีขึ้นมาหน่อยคือเข้าไปอ่ะแม่งเหมือนโรงอาหารเลยเว้ยเดินเข้าไปเคยเห็นโรงอาหารเด็กสมัยก่อนมาที่มันเป็นโต๊ะยาวแล้วดั้งขันหน้าหากันอ่ะแล้วเป็นข้อกั้นอ่ะอย่างนั้นเลยแล้วก็จะมีทางเดินเป็นตัว
อืม
L อย่างเงี้ยเราก็เดินไปแล้วก็เชงเง้อดูอย่างเงี้ย
อยากรู้ความอยากรู้
ไม่ใช่เง้อดูว่าชอบตัวไหนแล้วก็เลือก
อ๋อ
อย่างนั้นเลย
อันนั้นคือครั้งแรกของพี่
ครั้งแรกเลยที่มีความรู้สึกนี่คือครั้งแรกของพี่ไม่ดีรู้สึกไม่ดีด้วย
ทำไมอ่ะ
มันสถานที่มันไม่ได้อ่ะ
อ๋อมันคือคือต้องคือขึ้นอยู่กับสถานที่ต้องอำนวยเราด้วยเหมือนกัน
คือตอนเด็กตอนนั้นอ่ะมันไม่รู้สึกว่ามันไม่ดีหรอกตอนเด็กมันแบบวัยรุ่นอ่ะมันกระตุ้นไง
มันอยากลองใช่ปะ
สัตว์มาดิไปกับเพื่อนแล้วก็พอไปเหมือนไปให้รู้อะแล้วก็หลังจากนั้นพอที่แบบเนี้ยก็จะไม่ไปแล้วเพราะรู้สึกว่าไม่ไม่ไม่ไหวน่ากลัว
ก็คือแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นที่อื่นอย่างนี้เหรอหรือว่าหรือว่าก็คือจบเลย
แล้วก็พอแล้วก็พอพอโตขึ้นเนี่ยมันก็ไปเนี่ยพวกคาราโอเกะคือมันมันเหมือนวัยรุ่นสังคมของพี่อ่ะ
มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ปะ
มันเป็นมันเป็นสังคมกลางคืนที่เราทำงานกลางคืนเราร้องเพลงกลางคืนมันก็จะเจอแต่เพื่อนที่แบบสาย dark หน่อยอ่ะมันก็จะพาไปนั่นพาไปนี่แล้วที่เราไปอ่ะเอาจริงป่ะพี่เป็นคนไม่ใช่คนที่เดินเข้าซ่องคนเดียวนะเว้ยไอ้ยี่ให้ตายห่าเลยพี่ไม่เคยขับรถไปซ่องคนเดียวนะเว้ยพี่ไม่ชอบ
อืม คือถ้าบอกให้เลือกไปคนเดียวก็คือไม่ไป
พี่รู้สึกว่า ไม่ไปเพราะพี่เป็นคนชอบคุยมากกว่าเราไม่อยากเอาเงินไปซื้อแล้วก็จบไปอะไรเงี้ย
อืม อืม
เอาเป็นว่าในบางทีมันเป็นที่ที่เขาเอาไว้ดีลเรื่องธุรกิจกันนะ
อ๋อใช่แขกแขก วี วี ไอ พีใช่ไหมที่เขาแบบอืม
แขกวีไอพีเอ่ยปิดห้อง V ใหญ่ๆแบบที่อยู่กันได้แบบห้าสิบคนอะไรเงี้ยแล้วเหมาเด็กเลยเพื่อจะคุยธุรกิจแบบเป็นหลักสิบเป็นร้อยล้านอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องจริงมันมันเป็นเรื่องจริงแต่ว่าคนแค่ไม่รู้ว่าเขาไปทำไมกันหลายคนก็บอกว่าแล้วทำไมต้องไปที่เนี่ยก็ไปที่อื่นก็ได้คุยกัน
อืม เออ เออใช่
มึงมึงต้องไปก่อนมึงถึงจะรู้ขอร้อยก็ได้ร้อยขอพันก็ได้พัน
มันมัน อื มอืมอืม
ในเวลาที่คนมันมีความสุขอะมึงมันคุยลื่นไปหมดบางทีไปคุยโรงแรมแบบโหขึ้นไปอะแดกอาหารบางโรงแรมอะแพงชิบหายเลยเหี้ยไม่อร่อยด้วยไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยไปตรงตรงนี้จิบเหล้ามีคนนั่งเกาะแกะคุยเฮฮาสนุกคิกคักคิก
อ่า
มันคุยง่ายกว่า
แล้วเคยเจอเหมือนแบบว่า เด็กที่สวยมากแบบพี่เคยมีอาการแบบเขินไหมตกหลุมรักอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่ไม่เคยพี่ไม่เคยพี่ไม่เคยตกหลุมรักเพราะเราต้องแยกออกแต่ว่าพี่มีคนรู้จักบางคนที่พอไปแล้วก็ออกมาเป็นแฟนกันเลยก็มีถ้าในมุมพี่อ่ะพี่ไม่ได้ดูถูกเขา
อืม
พี่ไม่ได้ตกหลุมรักครับเพราะพี่ไม่ได้ไปสถานที่นั้นเพราะพี่ต้องการความรัก
อ่า
เข้าใจไหม
อืมอืม
อย่างแรกเราต้องให้เกียรติเขาก่อนว่าเขาเขาถึงนิยามคนเหล่านั้นว่าผู้หญิงขายบริการไง
อืม อืม
คือคำว่าคำว่าขายบริการมันไม่ได้คำหยาบคายนะเว้ย
อืม
คือขายบริการคือไอ้เหี้ยเขาขายบริการคือเขาบริการเราเป็นอย่างดีอ่ะบางคนที่ชอบไปเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเขาอ่ะไม่กล้าขอให้แฟนทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นให้แต่คนเหล่านี้ทำให้เขาทุกอย่าง ที่เขาต้องการไอ้ที่นี่ไม่ใช่ข้ออ้างของผู้ชายนะจะจะมาด่ากูว่า
อ่าอ่าอ่า
ไอ้เหี้ยผู้ชายมึงแบบนั่นนี่ไม่ใช่นะพยายามอธิบายเหตุผล
อืม
ให้เข้าใจว่าบางคนเขาไปทำไมไอ้เชี่ยกูคุยกับน้องบางคนอ่ะมีบางคนเป็นแบบซีใหญ่ๆเลยมามาหาเขาคนเนี้ยแล้วมาก็แทบจะไม่ได้มีอะไรด้วยมาเพื่อให้แบบขึ้นไปแบบเหยียบหน้าเหยียบไหล่เหยียบแล้วฉี่ใส่อะไรเงี้ยก็มี
ฮะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะเออ
เขาชอบ
เขามีความต้องการแปลกๆซึ่งก็ขอขอ
ใช่
ขอเมียไม่ได้
ไม่ได้อยู่ดีเดินบอกเมียเมียเธอฉี่ใส่เราเลย เอ้า ทำไมอะครับทำไมเราไม่ไปฉี่ในห้องน้ำล่ะครับ มันไม่ใช่เรื่องผิดแต่มันเป็นเรื่องของรสนิยมทางเพศซึ่งไอ้เหี้ยเราจะมาตัดสินคนคนนึงว่าคนนี้เป็นคนดีหรือคนเลวด้วยรสนิยมทางเพศไม่ได้
อืมอืม ไม่ได้
มันก็เป็นช่องทางของเขาที่เขาจะรู้สึกว่าเขาก็ใช้เงินในการที่ตอบสนองความต้องการซึ่งคนเหล่านี้ที่เขาทำงานเป็นคนขายบริการเขาก็ตอบสนองได้มันก็มันก็ถูกไหมวะ
อืม
อ่ะถ้าพูดกันตามตรงมันก็ควรถูกกฎหมายได้แล้วด้วยซ้ำจะได้มีกฎหมายรองรับเขาหรือมีมาตรการในการป้องกันความปลอดภัยให้เขาไม่งั้นเขาจะเป็นกลุ่มคนที่ไม่ได้รับเหี้ยอะไรเลยแม้แต่สวัสดิการ
ใช่ใช่
ความปลอดภัยหรือแม้กระทั่งได้รับการคุ้มครองทางกฎหมายมันไม่มีเลยนะ
จริง ใช่แล้วแล้วไม่ว่าจะอาชีพไหนก็ไม่ควรดูถูกอาชีพนั้นเลยด้วยซ้ำอืม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
คือการที่อะไรพวกนี้มันเข้าถึงง่ายมากๆในไทยอะมันกลายเป็นว่าผู้ชายหลายคนต่อให้มีแฟนก็ไปตามที่เหล่านี้ผู้ชายมักจะ
อืม อือ
justify ด้วยการที่ว่าก็ไปสนุกกับเพื่อนไปกินเหล้ากับเพื่อน
ไป hang out กับเพื่อนปกติ
พี่ขอถามกลับว่าถ้าในมุมผู้หญิงเนี่ยถ้ามีแฟนแล้วรู้ว่าแฟน ไปอาบนวดหนูโกรธไหม
ไปอาบอบนวดใช่ไหม
อือหือ
หนูคงไม่โอเค
เลิก
ไม่โอเคมากๆ
อือหือ
แน่
ถ้าแฟนไปเที่ยวเล้าล่ะ
ก็ไม่โอเคเหมือนกันอืม
ๆใช่ ก็ไม่โอเคเหมือนกัน
เพราะว่าเรารู้สึกว่าต่อให้มันไม่ได้ไม่มีอะไรกันผู้ชายเขาต้องการ affection อะไรบางอย่างจากผู้หญิง
เออ
ซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราให้เขาได้เอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่รู้ว่าถ้าเรารู้ว่าเราต้องไม่สบายใจแน่ๆ
อืมอืม
คือถึงแม้เขาจะบอกอืม
แล้วก็เลือกที่จะทำให้เราไม่สบายใจอยู่ดีอ่ะ
เราไม่ได้อยู่ด้วยไง คือเราไม่มีทางรู้อยู่แล้วว่าแบบมันเกินเลยหรือว่าอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม ก็ถูกคือในในมุมพี่อ่ะต้องคุยกันตั้งแต่แรกถ้าผู้ชายอ่ะรู้สึกว่าห้ามไม่ได้ยังไงก็ต้องไปก็ควรจะบอกหมายถึงว่าบอกแฟนไว้ก่อนเลยว่าเฮ้ยเธอเราเป็นคนแบบนี้นะเธอโอเคไหมที่จะคบกันต่อถ้าไม่โอเคก็มีสองทางคือเลิกกับมึงก็ต้องหยุดทำเนี่ยมันก็ต้องแค่นั้นเอง
อืม แต่ แต่มันจะมีบางคนที่เหมือนแบบว่าสมมติแฟนไม่ให้ไปอ้าวทำไมไม่ให้ไปอ่ะเฮ้ยทำไมทำไมเป็นคนแบบนี้ทำไมอย่างงี้มันมันมีนะเว้ยมันมีแบบ
ไม่อาจารย์พูดเหี้ยๆเลยนะถ้าสมมติว่าโกรธเนี่ยไม่แมนหรือถ้ามึงคิดว่ามึงทำมึงก็แอบไปแต่อย่าให้แฟนรู้นี่คืออีกเรื่องนึงเอาถูกป่ะก็มึงถ้ามึงคิดว่ามึง
อืม
ไม่แต่บางทีมัน
มึงมาดีลกับเขาไม่ได้อ่ะ
มันแบบมันสองมาตรฐานมากเลยนะที่ผู้ชายอ่ะจะมีความรู้สึกว่ากูทำได้
อืม
อืม
ลองเป็นผู้หญิงทำอะไรแบบนี้ดิโหรับไม่ได้หรอก
เออผู้ชายรับไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่มีทาง
ไม่แต่ผู้ชายที่มันแอบไปอ่ะมันก็ไม่รู้สึกว่ามันทำได้ไงไม่มันเลยแอบไง <laughs> เข้าใจไหมในในมุมผู้ชายอ่ะมันก็จะรู้สึกว่ามันมันไม่อยากให้แฟนรู้
อืม
แต่อย่างหนึ่งที่พี่โอ๊ตบอกว่าแบบเหมือนบางคนอ่ะเขาเหมือนแบบขอจากแฟนขอจากเมียไม่ได้เขาก็เลยไปหาจาก
อืม
เนื้อที่อื่น
ที่อื่นคือนี่รู้สึกว่าเราอยากรู้นะว่า
เราให้อะไรไม่ได้
แฟนเราแฟนเราต้องการอะไร
อืม
นึกออกปะ
เข้าใจแต่ว่าไอ้ไอ้ที่พี่เล่าไปเมื่อกี้มันต้องแยกเรื่องจากความสัมพันธ์นะหมายถึงว่าอันนี้คือเล่าจากประสบการณ์ที่ได้รับฟังมาต่างๆอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามองถึงในมุมของชีวิตคู่อ่ะพี่ก็เห็นด้วยกับมารีว่าก็ควรจะต้องคุยกันแต่ว่า
อืม อืมตกลงกัน
แม่งบางทีเราละเลยอ่ะบางทีคนเรามาอยู่ด้วยกันเยอะๆอ่ะโอเคพูดแรกๆอ่ะมันก็มีการกระตุ้นแหละแต่พอเราอยู่ไปเรื่อยๆมันก็จะมีความแบบเฮ้ยกูไม่อยากทำสิ่งนี้ให้มึงแล้วอะโอเคแรกๆอาจจะทำได้แต่พอทำไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะมีความอย่างเงี้ยคงจะเป็นเหตุผลมารองรับว่าทำไมผู้ชายบางคนมันถึงแบบยังต้องแอบไปอยู่มันไม่มีทางหรอกที่ทุกคู่บนโลกแม่งมันจะนั่งคุยกันแล้วแล้วเข้าใจอ่ะบางทีมีลูกสามแล้วอ่ะเธอเยี่ยวใส่เราหน่อยดิเนี่ยมันไม่ได้ไงมันเป็นความซับซ้อนของความสัมพันธ์ของมนุษย์เรื่องนี้ที่เรานั่งคุยกันเนี่ยมันไม่ใช่ผู้ชายถูก
อืม หรือว่าผู้หญิงอืม
ผู้หญิงถูกผู้ชายผิดผู้หญิงผิดไม่ใช่แม่งคือเรื่องของแต่ละคู่แหละว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันต้องอยู่ที่คุณจะยอมรับมันก็มีบางคู่ที่เขาคุณไปเลยค่ะ
อืม แล้วแต่เออเราเปิดเราโอเพน
คุณไปเลย แต่ขอให้คุณอย่าเอาเข้ามาในบ้าน
อืม
สองอย่าไปติดโรคมา
อืม
สามอย่าทำให้ครอบครัวมีปัญหา
นะอืม
อันนั้นก็อีกดีลหนึ่ง
อืม
ทีนี้มันอยู่ที่ว่าแต่ละคู่เนี่ยเขาจะดีลให้มันจบยังไง
ยังไง
บางทีผู้หญิงบางคนเขาก็เขาก็ไม่ได้อยากจะมีเซ็กส์กับคนนี้บ่อยๆฉะนั้นมึงมึงมึงไปเหอะอย่ามากับกูมันก็มี
<chuckles> เออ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 
อ่ะถูกป่ะ บางทีแบบผู้ชายพอสี่สิบห้าสิบปุ้ยอะไรเหี้ยแบบปล่อยตัวแล้วคือมันก็มันก็ทั้งสองมุมถ้าในมุมเราเราก็เข้าใจผู้หญิงซึ่งเราก็ไม่ได้สนับสนุนให้คนมีแฟนไปเที่ยวอะไรแบบนั้นไม่ใช่แบบนั้นนะแต่ว่านี่ที่มาพูดมาอธิบายก็คือแค่จะเล่าให้ฟังว่ามันมีแบบนี้จริงๆในสังคมแล้วลึกๆอ่ะมันเป็นยังไงแต่ละอย่างมันถูกแบ่งเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ไม่เออ เออเออ จริง แต่มันก็จะมีแบบผู้ชายที่ว่าไม่เคยเลยที่ไม่เคยผ่านประสบการณ์อะไรพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวเลยไม่เคยเลย
มี
อืม
มีเยอะด้วยผู้ชายบางคนก็ไม่ชอบ
อ่า
บางคนเขาก็ไม่ชอบไปมันก็ไปตัดสินเขาไม่ได้นะ
เออใช่ใช่
ว่าแบบ อ้ยเป็นคนดีจังเลยไม่เคยไป
เออเออเออใช่
คือมันต้องแยกออกจากกันว่า
ใช่
คือเรื่องเซ็กส์เรื่องการซื้อบริการทางเพศหรืออะไรเงี้ยมันไม่ใช่ความมันไม่ใช่ความไม่ดีอ่ะมันก็เป็นอาชีพที่ไปซื้อได้แต่ว่าก็ต้องซื้อให้มันถูกต้อง
แล้วมันไม่ใช่ความผิดเออ
แล้ว sideline อะยังไง
sideline ก็จะถูกแบ่งเป็นแบบตาม category มันจะมี sideline ที่อ่ะสมมุติเราไปอาบนวดใช่ไหมก็จะมีน้องที่อยู่ในตู้อันนี้เขาจะเรียกว่าน้องเด็กที่นั่งตู้กับเด็กที่นั่งข้างนอกคือข้างในเนี่ยอาจจะเป็นงานประจำแต่อันเนี้ยเป็นแบบตัววิ่ง
อืม อ
มาจากร้านืนู้น
ม
มาจากร้านนี้ไม่ค่อยได้เจอแล้วก็จะถูกเชียร์แบบมากล่อมเราว่านี่ไม่เคยทำงานที่ไหนเลยนี่มาเลย
โอเค
ก็จะถูก up ราคาขึ้นไปจะแยกออกมาอย่างนี้แต่สมัยเนี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วสมัยนี้มันก็คือแบบอยู่ในกลุ่มไลน์แล้วไงถูกป่ะเดี๋ยวนี้ในกลุ่มไลน์มันก็มีแบบคนส่งมาแบบอ่ะงาน N งาน เอ็น วี ไหมงาน N คือ Entertain
ก็คือเหมือนยกเรามาอยู่กับเรา
อ่ะอ่ะ ถูกต้องชงเหล้าเท่านั้นโอเคอาจจะมีแต่เนื้อต้องตัวจะมีนั่นแล้วแต่ดิวแล้วก็จะมี
โอเค
N โหดมาถึงแบบเหลือเกงในตัวเดียวชงเหล้าเลยก็มี
อ
แล้วแต่ดิว
ืม
แล้วก็มี เอ็น วี เอ็น วี คือชงเหล้าก่อนแล้วก็สมุยด้วยหรือ V อย่างเดียวเลยก็มี V อย่างเดียวคือไม่ต้อง N เลย
คือคือวีเลยอย่างเดียว
V ก็คือ sideline นั่นแหละ
โอเคแล้วแล้วแล้วราคาคือสูงสุดมัน
อะไรแบบนั้น แล้วแต่เลยอันนี้แล้วแต่เลยครับแล้วแต่เลย สามพัน ห้าพัน อะ
มีไปถึงแสนไหม
ถ้าถึงแสนส่วนใหญ่จะเป็น V เลย
แล้วในแบบในวงการบันเทิงอะหรือแบบคนที่เป็นที่รู้จักพวกเน็ตไอดอลดาราอะไรเงี้ยมีไหม
อ้าว เอางี้เอางี้คือพี่ยังไม่รู้จริง
อืมอืม
เดี๋ยวจะหาว่าแบบแต่เขาเคยบอกกันว่ามันก็มีแต่เราก็ไม่รู้ว่าใครบ้างเราก็ไม่รู้จริงๆแล้วก็ไม่เคยเห็นจริงๆเราก็เลยไม่กล้าพูดว่าอ๋อมีครับอะไรอย่างเงี้ย
อ่าค่ะอ่าอ่า ค่ะอืมอืม
นั่นแหละถ้าเราไม่รู้เราก็ไม่ไม่ควรจะไปบอกว่ามีหรือไม่แต่ว่าเขาพูดกันก็ก็อาจจะมีแต่ว่าพี่ไม่เคยเห็น
ต้องไม่ควรบอกเขาอ๋อ อืมไม่เคยดู
อ่ะพอมุมมองอย่างเราผู้หญิงเนี้ยมุมมองเราก็จะชัดเจนว่าอันเนี้ยเป็นฝั่งมืด
อือฮึ อ่าฮะ
ของสังคมอะไรเงี้ยแล้วพี่โอ๊ตรู้สึกยังไงที่แบบว่าพอพี่โอ๊ตแบบ
อือฮึ
open มากอะไรเงี้ยทำอะไรก็ทำแล้วรู้สึกยังไงเวลาโดนคนจัดใช่ไหม
คนที่มันมอง
ไอโดนคนจัดไหมโดนอยู่แล้วแต่ว่าอ่ะสมมติพี่ยิงคำถามกลับไปหาเราสองคนว่าแล้วในวันที่เราเจอพี่อ่ะเรารู้สึกว่าพี่เป็นแบบนั้นหรือเปล่าหรือหรือว่ารู้สึกว่าพี่เป็นคนคบไม่ได้ไหมหรือรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้แม่งเทาจังเลยว่ะน่ากลัวจังเลยว่ะ
ไม่รู้สึก
ถ้าถามหนูนะไม่รู้สึกเลยเลยอะ
ไม่รู้สึกเลย
ไม่รู้สึกว่าพี่เป็นคนไม่ดีหรือไม่รู้สึกว่าพี่แบบเทาหรือ dark หรือว่าเป็น type นั้นอะไรอย่างเงี้ยคือเรียกว่าทุกอย่างมันคือ image ที่เราสร้างขึ้นมา
มันก็เลยเป็นคำตอบสำหรับคำถามนี้ว่าพี่รู้สึกว่าเราทำหน้าที่ในความเป็นมนุษย์ของเราหรือหน้าที่ของโอ๊ต ปราโมทย์ได้ดี ก็พอแล้ว ไม่ไม่เอาตัวเองไปเบียดเบียนคนอื่น
อืม
ก็พอแล้วใน part ที่มันเป็นมุมมืดหรือว่าเทาๆของพี่พี่ก็ใช้กับกลุ่มที่พี่รู้สึกว่าพี่ไว้ใจแต่พี่จะไม่เอาไอ้สิ่งเทาๆหรือสิ่งเปรอะเปื้อนอะมาปะปนให้พวกเรารู้สึกอึดอัดหรือแบบรู้สึกว่า
อืม เข้าใจ
awkward เวลาเจอพี่ที่พูดเพราะว่าอยากให้ได้เรียนรู้
อืม
และเป็นกรณีศึกษาว่าให้เห็นว่ามันมีแบบนี้จริงๆแล้วก็บางทีคุณฟังสิ่งเหล่านี้คุณอาจจะเปลี่ยนความคิดของคุณบ้าง
อืม บ้าง
ทุกคนทำทุกอย่างด้วยเหตุและผลสิ่งที่พี่ open ทุกวันนี้คนอาจจะมองว่าโอ้โอ๊ต ปราโมทย์เหี้ยจังเลยโอ๊ต ปราโมทย์แบบแม่งเทาอ่ะแค่ทำไมอ่ะ ก็คือชีวิตกู
เออ
กูมีความสุขกูกูยังไม่รู้เลยพรุ่งนี้กูตื่นมากูจะได้ใช้เงินที่กูทำมาหรือเปล่าฉะนั้น
อืม อืม
กูใช้เงินในการซื้อความสุขของกูแล้วไม่ได้เบียดเบียนผู้อื่นและไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็อย่ามาด่ากู
อืม อืม
แต่ถ้าวันนึงกูทำให้มึงเดือดร้อนไม่ว่าจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ค่อยมาด่ากัน
อืม
อันนั้นก็ขอโทษถ้าถ้าเคยทำหรืออะไรก็ว่ากันไปก็อโหสิกันไปแต่ว่าในมุมเนี้ยอย่าให้มองให้มันเป็นเรื่องปกติแล้วก็อย่าไปด้อยค่าเขาสุดท้ายแล้วเนี่ยในวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยก็ถือว่าได้แชร์
อืม มุมมอง
ประสบการณ์แล้วคนจะได้รู้ด้วยว่ามันมีแบบนี้จริงๆแต่ละอย่างมันแบ่งยังไงเพื่อวัยรุ่นอยากเที่ยวไอ้เหี้ยเที่ยวได้นะแต่กูไม่ได้เชียร์ให้มึงเที่ยวแต่มึงต้องปลอดภัย
ใช่อันนี้สำคัญเนาะ
คือ ความสำคัญเลยคือมึงต้องปลอดภัยอย่าห้าวสนุกได้แต่ก็มีขอบเขต
ใช่ คือที่เอาพี่โอ๊ตมามามาพูดกันวันนี้อะไรเงี้ยคือ
ค่ะ
ทุกคนทางบ้านไม่ไม่อยากให้เหมือน judge พี่โอ๊ตด้วย
อืม
ส่วนหนึ่งเลยเพราะแบบเราอยากเห็นมุมมอง
เขาจ้าตั้งแต่พี่เดินจากบ้านลูก
<laughs> ไม่ไม่ใช่พูดถึงว่าแบบว่าแบบคือเราอยากเห็นมุมมองของพี่โอ๊ตไงอะไรแบบนี้คือเราไม่อยากให้คนคิดเหมือนว่าเฮ้ยทำไมเอาพี่โอ๊ตมาพูดถึง
เออ
topic นี้อะไรเงี้ยคือเราแค่คิดว่าเหมือนแบบว่าพี่โอ๊ตเหมือนแบบ
อืม ไม่ถ้าเอาคนอื่นมาเขาไม่
พอประมาณ
ไม่เอาจริงๆนะเออเอาคนนั่นแหละเอาคนอื่นมา
กล้าพูดหรอก เขาไม่กล้าพูดหรอกเพราะว่าบางคนก็อาจจะมีครอบครัวแล้วหรือบางคนอาจจะมี condition อย่างอื่นที่มันพูดไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เราเราพูดได้เพราะว่าด้วย
ด้วยเรา
ด้วยความเป็นโอ๊ต ปราโมทย์อ่ะมันถูกมองเป็นแบบนั้นอยู่แล้วฉะนั้นการที่โอ๊ต
อืม
ปราโมทย์จะพูดเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก
แต่จริงๆคืออยากรู้แหละคืออยากรู้ว่าแต่ละอย่างมันต่างกันยังไง
เราอยากรู้
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอยากรู้ด้วยว่าในมุมมองผู้ชายอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยว่าแบบเออคิดยังไงกับ
คิดได้ไง
ไม่เราอยากรู้เพราะว่าวันหนึ่งแบบคนของเราไปแล้วจะรู้หรือเปล่าว่าเฮ้ยวันนี้ขอไปคาราโอเกะนะไม่ได้นะ
ไปเที่ยวอะไรเงี้ย
<laughs>
dark หรือเปล่า dark หรือเปล่า
คาราโอเกะที่ไหน
ลูกอมจานเท่าไหร่
เอางี้พี่โอ๊ตแนะนำหน่อย
อ่า
ทริคสำหรับผู้หญิงอะจับผิดยังไงให้จับได้ว่าผู้ชาย
พี่จะไปพูดทำไมล่ะผู้ชายก็เกย์มาทั้งประเทศสิ เขาก็เกย์มาทั้งประเทศสิ
อยากรู้ หลังไมค์หลังไมค์
อย่างที่บอกได้
ไอ้อาการอ่ะมันรู้
เออรีว่ารีว่าอาการอ่ะรู้มันมันดูออกเว้ย
คนน่ะ คนน่ะมันรู้อาการ เวลามันอึกอักอ่ะจริง
เคยโดนจับได้ไหมคะ
ไม่เคยว่ะเพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันก็กลับบ้าน safe safe กินสบู่เหี้ยอะไรก็ได้ ไม่ติด แต่แต่แต่ถ้าอยู่บ้านเดียวกันน่ะก็ อาจจะซวยเพราะว่ากลิ่นสบู่มันคุ้นแต่พี่ว่าอาการอ่ะเดาง่ายเมื่อคืนไปไหนมาแค่นี้โหเฮียวันหนึ่งกูตื่นเช้าขึ้นมานะแล้วแฟนกูแม่งเดินเข้ามาในห้องนะแล้วเปิดประตูเมื่อคืนไปไหนมาทั้งที่มึงไม่ได้ไปไหนเลยนะแต่มึงจะรู้สึกว่ามึงเหมือนมึงทำผิดอ่ะไอ้ไอ้เออไม่ไอ้นี่ไอ้มึงกับเพื่อนเนาะ
สบู่ อืมจริง อันเนี้ยคือโคตรใช่เลยเออ
อ่ะแต่ว่าผู้ชายอาการมันออกผู้ชายอาการมันออกเกมก็ไม่ต้องมาบอกกูนะไอ้เหี้ยชอบ
เออ อยาก
ดี เอ็ม มาไอ้พี่ผมเกมครับแบบ
จริงเหรอ
ผู้ชายก็ถ้าจะทำอะไรแบบนั้นก็พกสบู่ไปด้วย
เออ
เออเขาสืบไปด้วย
นะหรือไม่ก็มึงก็พยายาม
อย่าเปลี่ยนกลิ่น
ไม่มึงเปลี่ยนสบู่เดียวกับเบอร์ร้านไปเลย จบ ไอ้เหี้ยง่ายตาย
เออได้ตามนั้น